สวัสดีชาวลูกบาศก์ม่วงทุกท่านด้วยอะ สวัสดีชาวสวีแคนดี้ซีเฮดอ่ะ
โอเค วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันเนี่ย
อยากตาย โอ๊ย เรามา หาเล่
แข่งหาแร่ใช่ไหม
ด่วนเลยแม่
โอเค
ในกล่องมี redstone อันหนึ่งขอบคุณครับ
กดสุ่ม pickaxe หนึ่งสองเอากี่ที ทีเดียวพอนะ คนละทีพอ
เชิญ ฉันจะสุ่ม enchant ก่อน
อ้าวที่ขุดเพชร
รอ
เล่นชาร์จอะไรเข้าไป
ไม่รู้ที่ขุดเหล็ก
ได้
เรียบร้อย
เราไปดิ
กดหมดแล้ว
โอเค กดหมดแม็กแล้วก็ รับ
ตุ้ม
เอ้ยทำไมกล่องฉันไม่มี redstone กล่องฉันไม่มี redstone
กล่องแกฝั่งนู้น
เอ๊ะ
กล่องแกฝั่งนู้น
โอเค มี redstone ละ
อะไรเนี่ย ไปเอา redstone วางก่อน เป็นไง
รับเวลแป๊บ
ปิดเสียง
จะเปิด
หูท่าน พอแล้วพอแล้ว ขุด redstone ออก พอแล้ว เลเวลมันจะไปเยอะแยะเนี่ย ไปดีกว่า เพื่อน เลเวลมันจะมาเยอะแยะ นี่แกจะเอาให้หมดเลยเหรอเนี่ย
ก็ใช่
อือหือ แล้วเองดูการตกแต่งข้างๆ
ทำไม
เห็นไหมดูเทียน
เทียนลอยได้ฉันเห็นละ
ลอยได้เมวเลยล่ะ เทียนเวรกรรมมาเลยลอยได้ ฉันเก็บขวดเวลออกมาเลยแล้วกันเพื่อน ขี้เกียจรอละ ฉันเก็บขวดเวลออกมาเลยเพื่อนเก็บขวดเวลออกมาได้
ฉันไม่เอาละ
ปาเอง ปาเองเลย
ฉันต้องการแค่แค่นี้แหละฉันเอาเมนฉัน อ้าว ฮัลโหลมานี่ดิ
ฉันเอง เสร็จตั้งนานแล้ว
ไปเราจะไปหาแร่กันใช้เวลา15
ฮะ
นาทีนะแกตั้งเองไหมนะ
รอแป๊บหนึ่ง
โอ้นอกบ้านมีเส้นทางลาวาให้พวกเราเดินด้วย
เตรียมนะ
เตรียมเลย
รอแป๊บรอให้เวลามัน2 นาทีครึ่งก่อน
ฉันได้ที่ขุดเพชรสุดเท่มาละ แถมชื่อยังสุ่มอย่างมั่วเลย
ไป ไปทุกคน
นับแร่อะไรบ้างเนี่ย
นับ
ทุกแร่เลย
ทุกแร่ แล้วสโตนอย่าไปขุดแน่ตรงนั้นน่ะ
เออไม่ขุดไม่ใช่คนที่โกง
บูต้นอะไรเนี่ย
เฮ้ยตกลาวา
<laughs> ตกลาวาจากไหนเนี่ย ฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
นี่แค่รูน่ะ
ใช่มาเดินดูในเทอรูนแล้วก็ไม่เจอแร่อะไรเลย โอ้ยเจ็บ เอ๊ะว่าแต่ถ้าใครเจอเหมืองก่อนช่วยทีพีอีกคนไปเหมืองด้วยนะ
ฮัลโหล ดิ
แต่ถ้าใครเจอที่ขุดแร่ที่ไม่ใช่เหมืองไม่ต้องทีพีอีกคนนึงไป
จะมาในฮารูนน่ะไม่มีเลย
นี่ถ้าดูไม่มีอะไรเลย
จริงเหรอ
ฉันไปดูแล้ว
ไหนขอดูหน่อย ขวาน
แต่ถึงจะมีแกก็ไม่เห็นหรอกว่าถ้ามีฉันก็รู้ไปหมดแล้วล่ะ
ที่ขุด จอบ แกไม่ได้รูดขวานที่ขุดจอบไปแล้ว
เอาไปสิ ฉันไม่ได้ว่าแก
จอบเอาทำไมเนี่ย ว่ายน้ำกลับบ้านนะเพื่อน
ไม่ได้ว่ายน้ำกลับ
ผ่านไป1 นาทีครึ่งแล้วนะครับ
ไม่จริงเหรอ
ไม่เจออะไรเลยครับ
มันคือหมวกนักซิ่งใต้น้ำ โอ้ขุดตั้งนานใกล้จะเสร็จแล้วเชียว
ใช้สมาธิครับ การแข่งนี้มีสมาธิสัมปชัญญะลืมแถมทอสครับ
แร่ไม่ต้องเผาใช่ไหม
ลืมครับลืมแถมทอสไหมครับ
ไม่ต้องแถมหรอกเพราะว่าพวกเราส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ลงเหมือง เจอแร่มั้งยังเนี่ย ฮะ
เจอ
เจออะไรบ้าง
ถ่าน
ถาม
ครับ
ฉันไม่เจออะไรเลย มีแต่ เลวีน
เฮ้
ฉันเห็นเลวีน
เอาฉันไปด้วย
TP มาดิ
ทีพีฉันไปดิ
แป๊บนึงนะขอคุณแต้อันหนึ่งก่อน
แกบอกให้ทีพี ตัวเองไปด้วย
ได้
แกบอกให้ โอ้
อ้าว
เอลอัก ไหนเลวีนปะ นี่เหรอเลวีน
พวกเราอยู่กันในเลวีนแล้ว
ฮะจริงเหรอเนี่ย
จริงสิ
ไหนอะไหนเลย
นี่ไง
เว้ยทำไมเลวีมันเตี้ยจังโอ้โห
ไม่เตี้ยเลย
ไม่เตี้ยละ ไม่เตี้ยละไปดีกว่า
ตะกี้เราแค่อยู่ในถ้ำ
ถ้ำที่มีน้ำลอยได้
เฮลโล
ถ้ามีที่ขุดเร็วกว่าที่ขุดเพชรเก่ง
จริงเหรอที่ขุดแกขั้นไหนอะ
ใช่ ที่ขุดทอง
ขุดเร็วเฉยๆใช่ไหม
กับ จะพังหรือเนี่ย เอ้แล้ว
ในเมื่อแกเว้นแร่ฉันก็ต้องเอาแร่ที่แกละ
เฮ้ยเลบินนี่ไม่ค่อยมีอะไรเลย
มันเป็นเลวินที่ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนเป็นเลวินหลอก
มันไม่หลอกนะ แต่มันก็มีแร่อยู่นะ คือมันเหมือนจะหลอกแต่มันก็ไม่หลอก
มันหลอกแล้วว่ามันจะเป็นเลวินที่มีแร่แบบเยอะแยะ
ถ้าที่ขุดฉันแตกทำไงเพื่อน
แกได้ที่ขุดอะไรมาจากเครื่อง
ที่ขุดเหล็ก
แล้วก็ใช้ที่ขุดอะไรอยู่
เหล็ก
ใช้ที่ขุดเหล็กแกแตกนะ
ใช่
ไม่รู้สิไม่ได้รับประกันอะ
ไม่
แก้หรือยังล่ะ
ไม่เลย เพื่อนเราอยู่ถ้ำที่มีน้ำลอยได้เพื่อน
ฉันออกมาแล้ว
ฉันก็ออกมาเหมือนกันเพิ่งออกมาเมื่อกี้ เลวีนเวนกรรมอะไรมีน้ำลอยได้
นี่กี่นาทีกันไปแล้วเนี่ยฮะ
ขอดูแป๊บ5 นาทีครับ
5 นาทีเลยเหรอ เราตั้งเวลาไว้15 นาที
ครับ
โอ้ยไม่เจอเมืองเลย เดี๋ยวฉันมาวิ่งอะไรอยู่กลางทะเลทรายวะ ทะเลทรายมันมีเหมืองได้ไหม ปกติทะเลทรายมีเหมืองปะ
ไม่มี
แล้วฉันจะมาวิ่งอะไรตรงนี้
จะขุดทองระเบิดไปแล้วครับ ไม่มีท้อแต่มองไม่เห็นอะไรเลย
แกอยู่เมืองเหรอ
ไม่อยู่
แกอยู่ที่มืดๆใช่ไหม
ใช่
งั้นแสดงว่าเราเป็นเหมืองที่มีฉันไป
ขุดดิงอยู่
เอาคนดี ถ้าเจอเหมืองแกก็ต้องทีวีฉันไปอีก
ที่ขุดแตกทำไงวะ
ฉันบอกว่าฉันไม่รับประกัน
ประสิทธิภาพก็ประสิทธิภาพไอ โชคลาภก็โชคลาภไอ
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยทำไมมันดวงซวยอย่างนั้น ฉันได้ที่ขุดเพชรประสิทธิภาพIV กับฟอร์จูน3
แพ้แล้ว
แต่กี้ว่าไงนะ
แพ้
แกยังที่ขุดกวกเลยแต่ว่าแกอาจจะไม่กวกอะไรป่ะ หรือแกกวก
ใช่
เอายอมรับตัวเองเฉยเลย
เดาถูกได้ไงวะ
ไม่ได้เดาเลยพูดตามความเป็นจริงที่เห็น
แล้วกูจะกระซิบทำไมวะ
เออจริงคนรู้จะได้ยินอยู่เนี่ยค่ะแต่นี่แค่ฉันคนเดียวละมั้ง
เพื่อนเจอเมืองมาเลย
เพื่อนฉันโอเคทีพีฉันไปเดี๋ยวนี้เลย
มาดิ
ฉันเจอหมู่บ้านทะเลทราย
มาสิ
แกก็ทีพีฉันไป
ก็มาสิ
ทีพีฉันไป
โอ้เปลืองเวลา
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งแกขุดไปก่อนเลย
สุดยอด โอ้ยกำลังจะ teleport แล้วเนี่ย
แกขุดไปก่อนเลยฉันเจอหมู่บ้านฉันจะไปรู้ emerald แป๊บนึงเลยทีพีตามไปโอเค
เจอความสว่างแล้วเพื่อน ฉันเจอความสว่างแล้ว
เฮ้ย Nether Ruin นี่หว่าเดี๋ยวฉัน TP ไปเองเลยฉันจะไปโอเค
ฉันเจอความสว่างแล้วเพื่อน
ไป Nether Ruin ก่อนเลย
ถ้าฉันบอกอะฉันเจอเพชรฉันเจอเพชร
TP ไปดูด้วย
นั่น คาเดี๋ยวคาทิ้งเลย
ฉันเจอแร่ฉันก็อยาก TP ไปหาแกเหมือนกันแต่ว่า ฉันขอก่อนแล้วกันนะ
ฉันเจอแหล่งแสงสว่าง
อะไร
เราอะ
ขอบคุณมากฉันก็เจอ
ลาวาในเฮลูนไง อ้าว
ฉันจะไปสนกระบอกเพชรหาแมวอะไรเนี่ย
อุ๊
ทำไม Nether Ruin ชอบอยู่ใต้ทำไม Nether Ruin ชอบอยู่กลางน้ำ
แม่ save ของไม่ตกยัง
save แล้ว
เออ
หรือยังวะ
เกือบเฮ้ย
เฮ้ยใส่รองเท้าดีกว่า
รองเท้าอะไร
Feather Falling 1
ไม่ช่วยอะไรนะ พูดจริงใส่ไปไม่ช่วยอะไรเลย ความจริง จริงไหมลองดู ลองเดินในน้ำดู
โอ้
เป็นไง
ลาวาเจ็บ
มาได้ยัง
แป๊บนึงดิขาดทองอีกก้อน
ชาติหนึ่ง อีกชาติหนึ่ง นิดหนึ่งเจอเพชรเจอเพชร
ฮะ
เจอเพชร
โอ๊ย
ว้าวเพชรเต็มเลยว้า
ทำไมฉันขุด obsidian เร็วจัง
วแฮวแวว มาได้ยัง
โอ๊กล็อกแป๊บนึง
รอแล้วเนี่ย
บล็อกทองของฉัน
มา
ไอ้ TP ฉันไปได้เลย
มาดิ
TP ฉันไป
มา
ก็ได้ไปก็ไปแต่ฉันยังไม่ได้รู้หมู่บ้านเลย
<laughs>
ฉันเกลียดแกที่สุดในโลก
ห้ามแย่งนะถ้าเจอได้อะไรอะ โอเคนะ
ถ้าเจอแร่อะไรห้ามขุดว่างั้น
ห้ามแย่งอะ ห้ามแย่งกันอะ เออฉันตกแล้ววะขอ
ไว้
teleport นะ
มาสิ
มาละ โอ้ย นั่นเอาอีกแล้ว
<laughs>
เอาอีกแล้ว มันย้ำนั่นอีกแล้ว หาเมืองเองก็ได้วะ
เฮ้ย diamond โอเคฉันไปแล้วบ๊ายบาย
อ้าวตกคู่เพื่อน
ไปด้วยคนละกัน เย้
อะไร
แต่กี้ฉันได้เพชรมา2 เม็ด
โหทำเหมือนไม่ได้อะ
แกได้มากี่เม็ด
สอง
จริงเหรอ
จริง
ที่เดียวกันปะ
คนละที่
ไม่ได้ที่ไหนวะเนี่ย
ในเหมืองอะเหมืองเดียวกันอะ
ฉัน ก็ได้ในเหมืองตะกี้เหมือนกันแหละ
เหมืองเดียวกันแต่คนละที่
ได้ก่อนที่แกจะฟาดสตกลาวาพอดี
ได้ก่อนตั้งนานแล้วของฉันเนี่ยเก็บเจอเพชรกี่เม็ด
เม็ดเดียว
ทำไมฉันเห็นอีกเม็ดคาอยู่บนนั้นวะ
ฉันไม่เห็น
ถ้าที่ขุดแตกฉันขอไปเอาที่ขุดเคลมใหม่ได้ไหม
แต่เป็นกฎใหม่เป็นกฎใหม่เอาเองเลย
สุ่มเอาอีกรอบอ่ะ
ใช่
เฮ้ยเพื่อนจะครบ15 นาทีแล้วนะ
จริงเหรอเพิ่มมัน20
จริง
นาทีดีไหม
ได้
ถ้าเวลาไม่หมดซะก่อนนะ เวลาหมดที่หมายถึงว่าคือเครื่องฉันเด้งนะเฮ้ย ไปแล้ว แถวๆนี้มีหมู่บ้านที่ฉันเคยจะมารูทของก็จำได้วิ่งละ หวังว่าจะเจอ emerald บ้างเพราะว่ามันนับแต้ม
ซุป
เอ๊ะอันนี้หมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
ไหน ขอดูหน่อยไม่เห็นเลยอะไม่เห็นแก
เฮ้ย
เห็นอยู่ตรงสุดขอบแมป
พีระมิดจมดิน
เออเออ เออเออ ไหนไหนบอกว่าไม่มีพีระมิดจมดินแล้ววะ
ไม่ครับมันเชื่อไม่ได้มันโกหก
ขอ teleport ขึ้นมาหน่อยได้ไหม
มาดิ
เออเจอเหมืองด้วย แต่เทแบบนึงเดี๋ยวค่อยไป แล้วฉันตกจากที่สูงตายทำไงเนี่ยเพื่อน
Where I am ฉันอยู่ไหนนี่
ไม่ตาย จะตายกลับมาจุดเริ่มต้นหน่อยได้ไหมจะได้ TP ขึ้นไป
ได้ เออ ดีมาก
ขอบคุณ
TNT บึ้มฉันแล้วฉันอยู่ไหนเนี่ย
จุดเริ่มต้น
อ๋อ TP มาสิเร็วๆเลยฉันต้องการเกม
จัด teleport สตีฟไปหาสวีทแคนดี้เอ้ยสวัสดี
วิ่งแหละ
มาสุ่มที่ขุดใหม่ที่ขุดจะแตกแล้ว
เอ๊ะ ให้พังแบบพังไปเลยก่อนแล้วค่อยมาสุ่ม
ไม่เอาสุ่มเลย
ไม่ได้
ฉันจะใช้ที่ขุดนี้ไปก่อนไงจนกว่ามันจะพัง
โอเคงั้นก็สุ่มไปแล้วกัน
สุ่ม enchant ใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่ะสุ่มอ่ะสุ่ม
ได้อะไรมา
ยังสุ่มไม่ครบเลย
เปลี่ยน20นาทีแล้วนะ
สุ่มอ่ะสุ่ม
ฉันพูดไปแล้วใช่ไหม
อ่ะ เราเริ่มไปตอน2 นาทีกว่าใช่ไหม
อืม
ตอนนี้13 นาทีนะครับ13
รอต้องรอให้คลิป22นาทีใช่ไหมแล้วเราจะเลิก
น่าจะ รอแป๊บนึงนะ
ฉันไม่ต้องกลัวที่เต็มละ กลับไปรูทหมู่บ้านเดิมดีกว่า
โอ้ที่ขุดนี่อะไร
ฉันโคตรสวยเลย พีระมิดจมดินที่ฉันเจอไม่มีหีบ ใช่พีระมิดจมดินที่ฉันเจอไม่มีหีบ
เอา เพื่อน
ว่า
ช่วยด้วย
ทีพีมา
ตัวชาร์จแตก
เอ๊ะ
ไม่ใช่โต๊ะชาร์จไอ้โต๊ะเอ็นวิวอะแตก
อ้าว รอแป๊บนึงนะ
เวรกรรมเป็นค่ะ เวรกรรมมันเหตุสังเกตได้ ใครสั่งใครสอนให้เอาเอ็นวิวใกล้แตกมาวางวะ
ฉันเองไง อ่ะ
ขอบคุณครับ กำ
ขอให้โชคดี
ลัง enchant ของอย่างเมามันเลย
<laughs> เมามันดีเมามัน เปลืองเวลาฉะนั้นเนี่ยฉันกำลังวิ่งไปหมู่บ้านเลย
มันก็เปลืองเวลาจะเหมือนกันแหละ
เมื่อไหร่เฮ้ยรูทเอ็มบอลลอนสักทีเนี่ย
เมื่อกี้เจอเพชรด้วย4 เม็ดเลย
โอ้
อยู่ในเหมืองแต่ฉันตายออกมาไง
ไปรูทเอ็มบอลลอนก็ได้คะแนนเท่าเพชรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะ
เยอะกว่าปะ
เท่ากัน ไม่ emerald น้อยกว่า
นี่ไงขุดบ้านวิลเลเจอร์ทิ้ง
emerald 1คะแนนจ้ะ
1 คะแนนเองเหรอ
มันไม่ได้หายากอะไรนะ
ถ้าตาม biome ปกติมันก็หายากนะแต่ว่า
แล้วใครให้ไปหา biome ปกติวะ จะตาย
ทำไมคะแนนมันน้อยจังปกติก็ได้2-3 คะแนน
ขี้เกียจหาคะแนนนับ เอา
เว้ย หมู่บ้านนี้ไม่มีเวล emerald เลย
เจอเพชร4เม็ดในเหมืองรอบเก่า แล้วก็ขุดออกไปแล้วด้วย
ฉันเอาเหล็กก็ได้ซะ
เดินเล่นยังได้ เดินเล่นยังได้เลย แต่ไปหาเหมืองดีกว่า เมื่อกี้ฉันอยู่แถวนี้ ฉันลงเหมืองไปแถวนี้ แล้วฉันจะเอาถังน้ำจากไหนเนี่ย
เอ๊ะทำไมโกเลมมันหนีฉันวะ
เพื่อนถ้าฉันตกจากที่สูงตายทำไง ฉันจะลงเหมืองเดิมยังไงเพื่อน
ทำไมโกเลมไม่ตายสักทีอะนี่ไงตายละ
จะรู้ไหมเนี่ย
ได้เหล็กด้วย ถือว่าฉันเก็บคะแนนเหล็กแล้วกัน เอ้ยลุง เทรดหน่อยเป้า อุ๊บขอโทษนะลุงผมกดผิดลุง
กดค้างที่ลุงสิ
กดใส่ลุงเฉยๆอะ
คลิป 16 นาทีแล้ว
กดใส่เดี่ยวลุงเฉยๆ
อีกประมาณกี่นาทีวะ
กระดาษเนาะลุงขายของแพงอะ
6 นาที6นาที
ไม่คุ้มด้วยไปดีกว่า แต่ฉันจะไปหาเหมืองได้ที่ไหนเนี่ย ใครก็ได้ช่วยฮิวมีเถอะ
ช่วยไง
ขอร้อง
ช่วยไง
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า แล้วฉันอยู่ตรงไหนเนี่ย
น่ะดิ
ดูเหมือนฉันจะอยู่นอกแผนที่นะ
เออใช่ แล้วกลับไงอ่ะแก
แป๊บนึงสิ นี่ไงกลับอย่างนี้ไง
teleport กลับไปด้วยได้ไหม
ได้สิมาเลย
เมื่อกี้อยู่ที่เดียวกับแก
มาเลย ทำไมอ่ะ
แกดูต้นไม้
หมดเวลายัง
ยัง
กี่นาที
อีกไม่รู้5มั้ง เดี๋ยวด่วนเลย ดิ่งนะเพื่อนดิ่งเลยดิ่งเลย
ดิ่งเลยอ่ะ
ดิ่งเลย ตามฉันมาก็ได้เนี่ย ฉันดิ่งเจอเมืองหลายรอบแล้วเพื่อน
โอเคงั้นรอฉันแป๊บนึงนะหวังว่าฉันจะไม่ตกลงไปตาย
โอ้โหชัดเลย
ว่า
ว่าแกตกมาตายแน่นอน
แต่ชื่อแกหายไปไหนแล้วล่ะ
ก็อยู่ในเมืองเหมือนเดิมล่ะ เฮ้ยจะขุดแน่ ไม่ใช่เลย จะขุด เข้าไปก่อนเลยไปแผ่นเข้าไปเข้าไปเร็วจะขุดดิ่ง ตามมา ขุดดิ่งข้างๆตามมาก็ได้แผ่นขุดดิ่งข้างๆตามมาเร็ว
แป๊บนึง
มันไปไม่ดี ไปก่อนเลยก็ได้
ลงถึงที่เสด็จแล้วนะ โอ้นี่ไงเหมือง
อะ ว้าว
ทำไมเหมืองก็ตักคุณวะ
ทำไม <laughs> เหมืองตันมันอะ
เฮ้ย
ปลาพิษ
ลาพิษฉันเห็นก่อนนะ
ฉันไม่เห็นสีฟ้า
ฉันเห็นลาพิษก่อนอะ
ไม่รู้อะ เหล็ก
จะแย่งแร่ฉันหมดเลยแฮะ อู้นี่ไงมี redstone อยู่ตรงนี้เอา redstone ก็ได้
เดี๋ยว
มันนับแร่ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
redstone นับใช่ไหม
นับที่ ทำไมจะไม่นับล่ะ redstone
ฉันโดนขโมยแร่
ว่าแต่แกได้เอา redstone ตรงนั้นมาปะ
redstone ตรงนั้นเหรอไม่ได้เอามา
โอ้โหชัดเลย
มี redstone อยู่ก้อนเดียว
เพื่อนชัดเลยอะ
ว่า
เหมืองเดิม
ถ้างั้นเหมืองนี้ก็ต้องมีเพชรด้วยดิ
<laughs> มีเพชรเหรอ มีได้ไง
แกบอกอ่ะ
ฉันเจอเพชรที่เดียวกับแกที่แกตกไปตายเมื่อกี้
ก็ใช่
หินก้อนหนึ่ง
แถวนี้ป่าวะ
ใช่ปะ
ใช่ฉันเห็นเพชรแล้ว
เชิญครับ เชิญครับเดี๋ยวรีบวิ่งไปแย่งบอกเล่น
ไม่เพิ่มมาเม็ดเดียวเอง หมดแล้วเพชรอะ
ดิมเมอร์ส
ใกล้หมดเวลายังเนี่ย
20 กว่านาที20 นาทีละ
ใช่เหรอ
ใช่
หมดเวลาแล้ว
ยัง อีก2 นาทีไง เราเดินกันอยู่ในเหมืองนะตอนนี้ไหนแกบอกไม่ให้ทอเพราะเจะไม่มีใครได้ลงเหมืองไง
ก็ฉันไม่คิดว่าแกได้ลงเหมืองไง แต่ฉันไม่คิดว่าตัวเองได้ลงเหมืองด้วย
ลงเหมืองคู่เลย เหลืออีก2 นาทีนะครับคุณต้องรีบจัดจานนะครับ
รู้แล้วน่ะ แต่ทำไมแถวนี้ไม่มีแร่เลยวะ
อีกนาทีนึงครับ ด่วนแล้วครับ ด่วนแล้วครับเจอ spawner ครับ
ฉันรู้แล้วนะ
สู้กันไหมสู้กันไหม
จะตีกันไหมอะเหรอ
อ่ะตีเลยก็ได้ตีเดี๋ยวตีกันก็ได้
เดี๋ยวตีกันด้วยที่ขุดนั่นแหละ
เดี๋ยว ครับอาวุธก็ได้
ไม่ครับฉันตีกันด้วยที่ขุดนั่นแหละ ฉันกลับมาที่ฐานทัพแล้ว เดี๋ยวได้ฉันคราฟของ
ครับรอเลยอ่ะ
ไม่คราฟรอหรอก
ฉันได้ที่ขุด netherite มาแผ่น จริงๆนะ ตอนที่ฉันสุ่มอะได้ที่ขุด netherite มา
อืม งั้นฉันขอแตกแรกก่อนแล้วกันนะว่าฉันมียืนบล็อก
อีก30วิ เหลือเวลา30วิ
โอเค มันมี redstone ในตัวฉันหนึ่งก้อนที่เพิ่งเอาออกมาจากกล่องสดๆร้อนๆตะกี้นี้
อีก15วิ
นี่เนี่ยเรียบร้อย ฉันเอา redstone ก้อนตะกี้ทิ้งไปละแล้วนี้ฉันก็เอาแร่ไปเก็บใส่กล่องละ
อีก10 วิ ใกล้หมดเวลาแล้วครับ
ฉันเอาแร่มาใส่กล่องนานแล้วเนี่ย
หมดเวลา มาละ <laughs> ผมมาละ แร่เหรอ ครับมันบล็อกไหม
ไม่ขับบล็อกดิ
เอาแร่คะแนนเยอะสุดนำปึ๊บถอ
อะไรเยอะสุด
อ่ะเพชรก่อน
เพชร
เพชร ทอง lapis
ไม่มีลายพิษเลยโดนแกแย่งหมดอะ
ไม่มี redstone
อืม
copper
อ่ะ
เหล็ก
อ่ะ
ถ่าน
อ่ะ เรียบร้อย
หมดยัง
หมดแล้ว เฮ้ย redstone โคตรเยอะเลย เก็บบล็อกไว้ในตัวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มี
แอบงงนิดๆว่าทำไม redstone มันเยอะจัง
เดี๋ยวแก ลองมาดูเครื่องเลยก็ได้ไม่โกง
มาโกพูดอะไรมังสีเขียว
ใช่ ไปเตรียมสู้กันนะ
โอเค แล้วแกดูในกล่องฉันหน่อยดิ
ครับชุด นะ ดู
คะแนนฉันนำแกบ้างหรือว่า
นับสินับ
ไม่นำ
เดี๋ยวกลับมาขอนับก่อน โอเคกลับมาแล้วไป เตรียมต่อสู้ กินอะไรให้พร้อม ถอดแผนที่ออกเพื่อความปลอดภัยในชีวิต
ถ้าถอดทำไมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันมาไปครับโลกก่อนได้ปะ
มีเหล็กอะ
มี
เชิญ
เหล็กเหลือก้อนนึงแต่ไม่มีไม้ขอไปตัดก่อน
มีการตัดไม้ด้วย
ก็ตัดได้นะ ไปแกมีเหล็กเหลือปะล่ะ
ไม่มี ไปขุดได้ไหม
ได้ดิ
ไปขุดเหล็กรอ ได้ใช่ไหม
ได้แต่ถ้าฉันคราฟเสร็จก่อนแกก็อดนะ
มันก็คราฟไวนะเพื่อน
ไม่เดี๋ยวฉันต้องไปวิ่งไปตัดไม้ก่อนไง
แล้วถ้าฉันเผาอะเผาทันนะ
ถ้าเผาทันฉันก็อดไง
ถ้าเผาไม่ทัน
แกนั่นแหละจะอด
ถ้าเผาไม่ทันแต่ได้แร่แล้วอะ
ฉันให้โอกาสแกเผา
เฮ้ยตัดไม้เฮ้ย อย่า อย่า อย่า
เดี๋ยวแล้วทำไมมันมีดินวนข้างๆกันวะ เสียดายไม่มีเหล็กถ้ามีเหล็กฉันจะบริจาคให้แกหน่อย
อย่าก็เลยกันหนึ่ง
ไม่มีอะดิ
ไม่
มีก้อนเดียว
ไม่เอา ไม่เอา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 
แล้วแกจะตีฉันก่อนทำไมเนี่ยเกาะเดี๋ยวฉันเกาะฉันก็พังหมดละแกนี่มันนิสัยเสียของแท้เลยเว้ย
อยากว่าเหล็กอะ
ฉันอนุญาตให้แกเสกเหล็กก้อนนึง
ไม่เอาเดี๋ยวจะโกงไป แต่ เดี๋ยวโกงไปไม่เอาไม่เอา
จริงเหรอ
เดี๋ยวโกงเดี๋ยวโกง
แต่ฉันได้เหล็กของฉันแต่ฉันใช่ของฉันแล้วนะ
เดี๋ยวมันโกงไปนะ
ก็ถือซะว่าฉันมีเหล็กของตัวเองอยู่เพื่อไปครับมันมา โอเค
อ่ะไป เออสู้ในนี้เลยก็ได้นะ
แต่มีโล่ห้ามกลางก็ถืออย่างเดียว
อ่ะแล้วมันทำไมอ่ะ
เผื่อบล็อกได้นิดนึง
บล็อก
อย่ากลางบ่อยมันขี้โกงมันตีไม่เข้าเลย
ใช่นอกจากใช้ขวานนิจาว่านะเบนล็อกไม่ช่วยอะไรเลยโอเคเดี๋ยวขอเอาคลิปออกไปก่อนไปต่อเนื้อเดี๋ยว
ได้
ขออะไรอย่างหนึ่งก่อน
ว่า
ก่อนจากการ ขออะไรอย่างหนึ่งก่อนนะ ขอปิดหลุมก่อนเดี๋ยวตกหลุมตาย เฮ้ย
จุดไฟไว้เดี๋ยวมืด
เนื้อ เดี๋ยวขอกินของก่อน
เฮ้ยมีปลาทองด้วยเหรอ
1 2ไป
ว้าย
มาขวานเวียดขวานนะเอาวิ
เอาให้แกติดไฟตายดีกว่า เอ๊ะไฟชาร์จหมดอายุแล้วเหรอ
ใช้ได้รอบเดียวไง
ฉันก็นึกว่าเฟียงได้
เฟียงไม่ได้
จะเฟียงได้เฟียงยังไง
บอกว่าเฟียงไม่ได้ ไหนบอกงามกลางวะ
เปลี่ยนใจละ ก็แกบอกว่าถ้าไม่กลางจะเอามาทำไม
เลือดลดกันไหมเนี่ย
ลด
ไม่ลดเลยเลือดฉันเนี่ย
เฮ้ยไม่ลดเลยเหรอ
เอ๊ะ
เวรกรรมไอ้ปะทองมีกันไฟนี่หว่า เฮ้ยแต่มันมีแต่ไอ้ปะทองเอ็นชาร์จไม่ใช่เหรอที่กันไฟ
ใช่
แต่ยังกินน้ำทองธรรมดา
วู้
ใช่ไหม
ทำอะไรฉัน
แล้วแกจะลงน้ำทำเพื่ออะไร
<laughs> อยากลงอ่ะ ไม่มีกฎนี่ว่าห้ามลง
ถ้าแกลงน้ำฉันจะกางโล่
มันกลางโล่ใต้น้ำไม่ได้เพื่อนลาก่อย
กลางโลกอยู่บนบกเลย
<laughs> ไหนไหนกลางโล่บนบกแก
ก็ฉันลงน้ำแล้วฉันก็ไม่ต้องกลางแล้วไง
ยาก ยากยาก
ก็จะตีกันในน้ำอ่ะนะ
อ่ะใช่ เร็วก่อนที่คลิปจะพัง
มันจะพังปะเกอะ เสื้อเกาะเพชร ถามหน่อยดิฉันขอถามคำถามหน่อยแล้วแกช่วยตอบฉันนิดนึงนะเกาะฉันพังไปกี่ส่วนละ
อะไร ไม่พังเลย
จริงๆใช่ไหม
จริง
อันนี้ฉันถามเอาความจริง
จริง แน่จริง
เฮ้ยอย่าไปตีโดนโลมานะเว้ย
เปิด เปิดดิ เปิดดิ เปิดดิลองเปิดดูเพื่อน
ไม่พังไม่พังไม่พังฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
เวือบเวือบ
อย่าไปตีโดนโลมานะเว้ยโลมามันตีเราได้นะเว้ย
จุดไฟไม่ได้ใต้น้ำ
ใส่ skin โลมาแป๊บ
อย่า น็อกไป
เบียดวะ
เออมันไม่ช่วยอะไรเลย ขอโทษ
ให้ขอ EXP หน่อยดิ
เอาสิ
ให้ขอ EXP หน่อยดิให้ขอ EXP หน่อยดิเวล21แล้วเนี่ยโอ้โหขอ EXP หน่อยดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหเวลจะ22แล้วเนี่ยโอ้
โอ้ เวลฉัน 24ยังไม่ว่าเลยเนี่ย
22แล้วนี่ แล้วก็จะมา EXP อะไรใต้น้ำ
นั่นดิ
อ่ะ เป็นผงไปซะ
วีวี knockback knockback knockback
ตั้งแต่การเลยสิ
โอ้ย
การเลยสิ
เร็ว เร็ว เร็วเออ
อะ
แกตีใครเมื่อกี้ เมื่อกี้มันเห็น
ตีโลมา
ฮะอะไร
ตีโลมา
ไหว ไอ้ยกางโล่ใต้น้ำได้ไงวะ
แล้วแกไม่คิดว่าฉันโกหกแกบ้างเหรอ
กางโล่ใต้น้ำได้ไงวะ สุดยอด
ฉัน ไม่ได้กางโล่
นะกางโล่อีกแล้วแหละ
ฉันไม่อยู่ใต้น้ำ
โกหก
ฉันเพิ่งจะลงมาตะเกีย แล้วมันแกหายไปไหนวะ
อยู่นี่
ว่า โลมาบอกตีกันใต้น้ำเกรงใจกันหน่อยได้ไหม
ปะ
อ้าวต้องมาโดนปลาหมึกเฉยเลย แล้วจะมาตีปลาหมึกทำไมเล่า เออโทษนะคลิปนี้อีกนานปะ
อีกชาติหนึ่งขอไปต่อสู้